สวัสดีครับ ผม Komkrit Aree นะครับสำหรับวันนี้ผมมีเทคนิคทางการตลาดเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมคิดขึ้นมาส่วนตัวนะครับ แล้วก็ใช้แล้วค่อนข้างได้ผลดีนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ทำกิจการนะครับ คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือแม้กระทั่งนักการตลาด หรือเซลล์ขายสินค้านะครับ สิ่งที่สำคัญที่คนเหล่านี้ควรจะมีนั่นก็คือในเรื่องของการทำงานเชิงรุกนะครับ การทำงานเชิงรุกก็คือการที่เรา active ไปกับงานครับ active ไปกับการหาลูกค้า active ไปกับการขายนะฮะ คือไม่ใช่เป็นคนที่ passive หรือว่ารอคอยแต่คำสั่งอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจงเป็นผู้สร้างโอกาสมากกว่าที่จะรอคอยโอกาสครับสำหรับตัวผมนะครับ วิธีการทำตลาดมันก็จะมีหลาย ๆ แบบไปนะครับ ลองถูกลองผิดบ้างนะครับ สุดท้ายแล้วบางอย่างไม่ดีเราก็ตัดทิ้งไปสำหรับเทคนิคที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือการตลาดผ่านกระดาษครับ รูปแบบการตลาดผ่านกระดาษเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะครับ เช่นการทำโบรชัวร์โปสเตอร์โฆษณา การเขียนหนังสือก็เป็นการตลาดผ่านกระดาษแบบหนึ่งนะครับ แต่ความหมายของการตลาดผ่านกระดาษของผมเนี่ยมันก็คือการที่เรามีไอเดียครับ แล้วเราก็เอาไอเดียนั้นเนี่ยมาปั้นเป็นเอกสารครับ เอกสารที่ชื่อว่า Proposal นั่นเองนะฮะ ผมสร้างตลาดจาก Proposal เนี่ยแหละครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่างานที่เราทำเนี่ยเรา contact กับองค์กรเป็นส่วนใหญ่นะครับ บางครั้งองค์กรเหล่านี้นะฮะอาจจะไม่มีไอเดียครับ การจะขออนุมัติงบแต่ละครั้งมันก็ต้องผ่านการคิดผ่านการ สรุปผลมาเป็นอย่างดีนะครับ ว่าจะให้ทำหรือไม่ให้ทำโครงการใดนะครับ นี่ก็คือช่องว่างของตลาดครับ ที่ผมใช้การตลาดผ่านกระดาษนี่แหละเข้ามาช่วยเสริมนะครับ ก็คือในเมื่อเรามีไอเดียอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่จัดทำเป็นรูปแบบของ Proposal ขึ้นมานะครับ เนื้อหาภายในก็ประกอบไปด้วยหลักการเหตุผล วัตถุประสงค์ เป้าหมายประโยชน์ แล้วก็รูปแบบไอเดียขั้นตอนต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ใช้วิธีการร่อน Proposal เลยครับ คือคุณไม่ต้องคิดไอเดียฮะ คุณเอาไอเดียเราไปอ่าน แต่สิ่งที่ผมระวังก็คือว่าผมจะเลือกองค์กรครับ คือไม่ใช่อยู่ๆเราก็โยนไอเดียของเราไปทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันก็น่ากลัวนะครับ ในการที่เขาจะไปหา vendor แล้วมาทำซ้ำของเราเนี่ย อาจจะต้องมีการ contact กันเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกเราจะขอเสนอไอเดียตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็น key ที่สำคัญ แล้วก็จากการใช้วิธีทำตลาดแบบนี้นะครับ ก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ แต่สิ่งสำคัญกับแนวคิดนี้นะครับ ก็คือว่าเราได้ทำงานเชิงรุกนะครับ เราไม่ได้รอคอยโอกาส เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าไปสร้างโอกาส เพราะฉะนั้นนะฮะ การตลาดรูปแบบใดก็ได้ครับ ขอแค่ว่าเราเป็นนักสร้างโอกาสที่ดี และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย โอกาสนั้นมันก็จะเป็นของเราครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ